หัวข้อของผมในวันนี้นะครับคือเลขลัคนาใช้หาเบอร์มงคลได้จริงเหรอ
อืม
question mark ขึ้นกันเต็มเลยเลขลัคนา
ไม่ใช่มาขึ้นเต็มเลย
ใช้หาเบอร์มงคลได้จริงเหรอนะครับวันนี้
แต่ละคนบอกเลขลัคนาคืออะไร
เราจะตอบในฐานะที่เป็นความคิดส่วนตัวไม่ใช่บรรทัดฐานนะครับให้ทุกคนไปศึกษาต่อด้วยนะครับ
อืม
คือมันมีอย่างนี้ครับมันมีคนที่เขาบอกว่าเขาดูวันเดือนปีเกิดจากเวลาตกฟาก
อือฮึ
แล้วไปตรงกับจักรราศีนะครับก็มีคนที่เขาใช้แบบนี้เนาะแล้วก็คือดูดวง ดูดาวประจำราศีประจำตัวของเขาเนี่ยแหละเช่นแบบบางคนบอกผมเป็นดาวพฤหัสนะมีเลข5จะมีความหมายที่ดีสำหรับคนคนนั้น
อืม
แค่นี้เป็นเบอร์มงคลได้หรออันนี้ตอนผมอ่าน
อ่า ถ้ายกตัวอย่างเลขห้านี่คือตัวพี่เลยนะ
ก็ช็อกเหมือนกัน
เพราะว่าในดวงจากราศีของพี่คือดาวพฤหัสเด่นที่สุดอยู่แล้วแล้วในลักษณะของดวงในหลายๆเรื่องก็คือตัวพี่มีพื้นฐานของความเป็นดาวพฤหัสสูง ทีนี้ถ้าสมมติว่า คนที่มีเลขห้าอยู่แล้วบอกว่าใช้เลขห้าแล้วดี พื้นฐานของคนที่มีเลขห้าเด่นเลขห้าดีเนี่ยมันก็คือหมายถึงคนที่แบบมีในลักษณะของความเป็นคนที่ มีคุณธรรม ใจดี ทีนี้เนี่ย
แล้วจริงๆแล้วมันเอามาได้
เหมือนเป็นลักษณะของความเป็นครูลักษณะของผู้ให้อ่ะ ทีนี้ถ้าสมมติว่า
ไอพี่ไปนั้น ไปอย่างนั้นมันจะไปเร็วไปนิดนึงผมถามพี่แบบนี้ดีกว่าที่มาของเลขลัคนาเนี่ยมันอยู่ส่วนไหนของโหราศาสตร์
โอเคถ้างั้นก็จะต้องว่ากันไปในเรื่องของการผูกดวงเลย
ค่อยๆปูค่อยๆปู
ทีนี้เนี่ยน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าดวงจากราศีมันจะมีทั้งหมด12ราศีเนาะแต่ว่าไอในลักษณะของการดูดวง คืออย่างเช่นที่เขาบอกว่าคนเกิดเดือนนี้ถึงเดือนนี้เช่นเกิดวันที่16เมษายนถึง15พฤษภาเป็นราศีเมษ อันเนี้ยมันก็คือการดูโดยใช้เดือนเกิด เป็นราศีแต่ไม่ใช่ลัคนาเพราะคนจะเข้าใจผิดตรงนี้เยอะ ทีนี้เนี่ยลัคนามันก็คือ ใช้ในลักษณะของเดือนเกิดอะเป็นราศีประจำตัวนั่นหมายถึงว่าเขาดูจากดาวอาทิตย์ที่โคจรไปณเดือนนั้นๆก็คือช่วงตั้งแต่16เมษายนไปจนถึง15พฤษภา ดาวอาทิตย์มันจะอยู่ที่ราศีเมษแต่มีความแม่นยำเฉพาะกับคนที่เกิดตอนเช้า อยู่ที่ประมาณแค่2ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ก็คือตั้งแต่6โมงถึง8โมงครึ่ง เพราะว่าด้วยความที่ว่าพอสมมุติถ้าเป็นคนที่เกิดตอนช่วง6โมงถึง8โมงครึ่งจริงๆอ่ะโอเคลัคนาอยู่ที่ราศีเมษแน่ๆมันก็คืออยู่ตรงที่เดียวกับดาวอาทิตย์เลยเพราะลัคนาจะคำนวณจากดาวอาทิตย์เป็นหลัก แต่ว่าพอเวลา มันผ่านไป ลัคนาก็จะค่อยๆเคลื่อนไปทีละราศีทีละราศีทีละราศีจนครบ12ราศี อันนี้คือที่มาของลัคนาแต่ว่าการดูในลักษณะของโหราศาสตร์เนี่ยลัคนามีความสำคัญมากกว่า เนื่องจากว่ามันบ่งบอกถึงความแม่นยำ ในการดูดวงชะตาของแต่ละคน ได้ละเอียดกว่า
แล้วเราจะใช้เลขลัคนาพวกนี้ครับทำนายด้านใดได้บ้าง
ก็ทำนายดวงไง
มันมีมันก็คือภาพรวมถูกปะ
<laughs> ก็ทำนายดวงเกิด
มันเป็นองค์ประกอบที่จะทายภาพ
ลัคนา มันก็จะมีในลักษณะของการบ่งบอกนิสัย ด้วยแต่ว่ามันมีองค์ประกอบด้วยดาวอีก10ดวงที่เหลือด้วยที่มันเรียงรายอยู่ใน ดวงโหราศาสตร์ ว่าจะไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ดีด้วย เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะบ่งบอกในลักษณะของ บุคลิกภาพของแต่ละคนเวลาที่อยู่ในแบบเกิดลัคนาราศีนี้จะมีบุคลิกภาพยังไงแต่ว่าในส่วนที่จะดูในเรื่องของนิสัยก็ต้องไปดูตนุเศษอีกซึ่งก็จะมีการคำนวณในลักษณะของโหราศาสตร์อีก
ก็จริงๆถ้าจะบอกก็คือว่าเลขลัคนาเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในองค์ประกอบ
ลัคนาก็คือตัวตนสิ่งที่บ่งบอกถึงตัวตนแค่นั้นเอง
โอเค แล้วเขาเอามาโยงกับเบอร์มงคลเนี่ยมันโยงยังไงพี่ที่เขามาโยงที่พี่คิดว่าตรรกะที่พี่คิดว่าเขาจะใช้
สมมุติก็คือตรรกะที่คิดว่าจะใช้ก็คือในลักษณะของเลขลัคนาสมมุติคนที่เกิดราศีเมษ จะดูในลักษณะของดาวเกษตรประจำราศีซึ่งราศีเมษเนี่ยจะมีดาวเกษตรเป็นดาวอังคาร เขาก็เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าแบบลัคนาแบบมีพื้นฐานของการเป็นดาวอังคารก็คือควรจะใช้ดาวอังคาร หรือถ้าให้พี่คิดก็คือว่าก็คงจะดูคำนวณตามในลักษณะของดวงดาวแต่ละดวงที่อยู่ในดวงด้วยว่า ดาวไหนตกภพเสียดาวไหนตกภพดี ก็คือจะดึงในลักษณะของดาวที่แบบเป็นภพดีเข้ามาใช้
อันนี้คือเราเอาไป
จริงๆคือถ้าพูดนะถ้าเอาพูดคร่าวๆก็คือว่า ในลักษณะของดวงอ่ะมันจะมีเลขที่เป็นกำหนดดวงชะตาของคนอยู่ซึ่งเลขนั้นมันไปอยู่ที่ภพไหนราศีไหน มันจะแสดงคุณสมบัติของในทางดีและทางเสียต่างกัน
เอางี้พี่
แต่ประเด็นก็คือว่าไอเลขที่เขาเอามาใช้อ่ะคาดว่าน่าจะเป็นในลักษณะของการที่เอาเลขดีที่ตกคุณสมบัติที่ดีที่แบบเป็นเลขเด่นของดวงนั้นๆน่ะเอามาใช้
เพราะว่ามันมี
เพื่อเสริมในดวง เดี๋ยวนะ พี่อาจจะใช้คำผิดต้องเรียกว่าดาวที่เป็นเจ้าเรือนของราศีนั้นๆไม่ใช่เป็นเกษตร
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็คือดูจากลักษณะคืออย่างสมมติว่าลัคนาราศีเมษดาวเจ้าเรือนประจำราศีเมษคือดาวอังคาร ก็ดูว่าดาวอังคารตกดีตกเสียแล้วก็เอาเลขนั้นอะมาลงถ้าสมมุติว่าเขาจะดูจากเลขลัคนานะ
ว่า อย่างตรงเนี้ยก็คือมันก็เป็นบางอย่างที่ผมรู้สึกว่า มันใช่เหรอคนโบราณอยู่ดีเขาเอาอย่างนี้ตรงๆมาเชื่อมกับเบอร์โทรแล้วคุณจะต้องดีเหรอ
คือถ้าพูดตามตรงนะในลักษณะของการดูดวงอะ
ทั้งที่
หมอลักษณ์อาจจะถนัดดูที่โหราศาสตร์ไทยแต่อย่าลืมว่ามันมีการดูดวงประเภทอื่นซึ่งมันเป็นวิธีการที่นำมาดัดแปลงจากโหราศาสตร์ไทยเหมือนกันอย่างเช่น วิชาเลข7ตัว แล้วถ้าสมมุติว่าสมมุตินะสมมุติถ้าสมมุติว่าใน
<laughs>
ราศีจักรหรือที่เขาเรียกกันว่าดวงอีแปะเนี่ย ถ้าดาวมันดีแต่ถ้าสมมติว่ามาดูในเลข7ตัวแล้วมันเกิดตกภพเสียขึ้นมา จะใช้เกณฑ์อะไรในการวัด ว่ามันดีจริงว่ามันจะไม่เสียว่ามันจะไม่มีอุปสรรค
เอางี้พี่ก็คือเดี๋ยวผมสรุปง่ายๆก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเขาเอาแค่ดาวประจำเจ้าเรือนมาแล้วบอกว่าคุณตกเลขนี้แล้วใช้แล้วมันดีอ่ะ คือมันคงอยากไปเพราะว่าอย่างศาสตร์อาจารย์นิติกิจกว่าจะมา
หยาบมากถ้าอันนั้นน่ะหยาบมาก
เพราะว่าอย่างอาจารย์นิติกิจกว่าจะมาเป็นที่ยอมรับเนี่ยคือเราต้อง
อืม
ดูเสร็จแล้วมันแม่นพอไปดูคนแล้วมันแม่นคนถึงยอมรับพอยอมรับเสร็จคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนแล้วคนมันดีขึ้นได้ตามผลลัพธ์คนจึงเริ่มเชื่อแล้วจึงเริ่มเกิดนักเรียนพอนักเรียนมาเรียนกับอาจารย์นิติกิจไปทายคนอื่นเฮ้ยทำไมแม่นเฮ้ยทำไมเปลี่ยนเบอร์แล้วมีผลมันเกิดเป็นแบบนี้ถ้าเกิดแบบว่าอยู่ดีๆคนมาพูดว่าผมเก่งศาสตร์วันเดือนปีเกิดเอ้ามันก็ต้องเก่งนี่มันศาสตร์มาเป็นพันปีมันแม่นยำมานานแล้ว
ใช
แล้วคุณก็เอาวิธีเดียวกันนั่นนะมาใช้ซึ่งวิธีนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเอาคนรู้โหราศาสตร์มายืนถามว่าแล้วคุณทายยังไงไหนถ้าคุณรู้แค่ดาวเจ้าเรือนแล้วคุณบอกคนที่มีเลข5แล้วจะดีกับเขาเนี่ยมันดียังไงคุณอธิบายมาเป็นช็อตๆซิแล้วถ้าเกิดเบอร์ที่คุณจัดไปมันมีเลข0มีนู่นมีนี่มันพ่วงไปได้เนี่ยเพราะว่าคุณบอกใช้เลขแบบนี้ได้เนี่ย
่ อืม
คุณวัดชีวิตเขาซิว่าพอทายภาพรวมกับวิธี7ตัวมาชนกันเนี่ยความแม่นต่างกันไหมแล้วพอเปลี่ยนไปคนเขาซวยในเรื่องที่7ตัวทายว่ามันไม่ดีไหม
อืมทีนี้เมื่อกี้นี้พี่พูดค้างอยู่ตอนต้นก็คือว่าสมมติอย่างตัวพี่อย่างเงี้ย ดาวพฤหัสเด่นทีนี้คนที่แบบมีดาวพฤหัสเด่นทีนี้มันจะเป็นลักษณะของความเป็นผู้ให้คือแบบ อย่างสมมติเป็นคนใจดีปฏิเสธคนไม่เก่ง สมมุติถ้าเป็นคนที่มีในลักษณะของความเป็นดาวพฤหัสเด่นอยู่แล้ว ซึ่งมีความใจดีอยู่แล้ว แล้วในเบอร์ใส่แต่เลข5แม่พระเลยคราวนี้โดนคนเอาเปรียบยับ
ก็ถ้าเกิดในมุมมองตอนนี้เราเริ่มฟังเราจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยเชื่อมโยงกันถ้าในมุมมองของผมที่เป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะ ผมก็จะมองว่าถ้ามันยังไม่มีการทดสอบไม่มีการไปเรียนรู้ได้ไม่มีการที่แบบเปิดเผยว่าคุณดูยังไงได้แล้วก็คนเอาไปใช้แล้วแม่นยำยังไงได้อะมันก็ยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับคือผมไม่ได้บอกเขาไม่แม่นเขาอาจจะแม่นกว่าเราก็ได้อาจจะดีกว่าเราก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าดูจากอย่างเงี้ยผมอาจจะยังเป็นคนความรู้น้อยก็เลย ไม่รู้สึกเข้าใจหรือยอมรับว่าศาสตร์นั้นยังใช้ได้ในมุมมองผมนะ
อย่างที่เมื่อกี้คุณทีบอกว่าในลักษณะของโหราศาสตร์อะมันมีความแม่นยำเพราะว่ามัน มี ต้นกำเนิดแล้วก็ใช้มานานมากเป็นพันๆปีแล้วอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ก็คือว่าอย่าลืมว่าในลักษณะของการที่จะเอามาใช้ดูในลักษณะของมือถืออะ มือถือมันไม่ได้เกิดยุคโหราศาสตร์นะ มือถือมันเกิดยุคปัจจุบัน ยุคแบบเมื่อแบบ30 ปีที่ผ่านมาหรืออะไรแบบนี้ ซึ่ง การที่จะเอาของโบราณมาใช้กับของสมัยใหม่ โดยที่แบบว่า อาจารย์นิติกิจเองอ่ะก็เอามาเอาพื้นฐานมาจากโหราศาสตร์จริง แต่สุดท้ายก็ต้องมานั่งเก็บข้อมูลใหม่เพราะว่าของสิ่งนี้มันเกิดในยุคปัจจุบันแล้วมันเป็นของใหม่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวจริงแต่มันต้องมาทดลองทดสอบ ผลของแต่ละคนด้วยว่าแบบมันใช้แล้ว กับยุคนี้กับในเรื่องของการใช้เบอร์มือถือมันเป็นยังไงมันไม่สามารถตามในลักษณะของแบบศาสตร์ที่มีมาตั้งแต่เป็นพันปีมาแล้วได้อะทั้งหมดอะ มันต้องแบบว่าก็คืออ่ะโอเค adapt มาใช้เป็นส่วนได้ แต่ต้องพิสูจน์ ประเด็นคือ
ก็
อย่างหมอดูที่เขาพูดอย่างเงี้ย เขาพิสูจน์แล้วหรือยัง
ก็คือเขายังไม่ได้สอนวิชายังไม่ได้ถือเป็นที่ยอมรับนะครับ
อืม
ก็วันนี้เราถือว่าเราพูดมาหอมปากหอมคอแล้วเนาะผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาฟังเนี่ยน่าจะได้เห็นแล้วก็ได้ยินบางอย่างแหละที่
อืม
Decoder เนี่ยพยายามจะสื่อสารออกไปขอย้ำนะครับนี่เป็นเพียงมุมมองของผมที่เป็นคนรู้โหราศาสตร์น้อยและอาจารย์อ้อในมุมมองของเขาเท่านั้นไม่ได้ถือเป็นบรรทัดฐานไม่จำเป็นว่านี่จะต้องเป็นบทสรุปทุกทั้งหมดนะครับสามารถหาความจริงเพิ่มเติมได้ นะครับ